ความอันตรายของลูฟี่ร่างเทพนิกะพลังที่สามารถปลุกหุ่นยนต์โบราณที่หลับไหลมากว่า เก้าร้อย ปีได้เรียกได้ว่านะครับร่างนิกะของลูฟี่นั้นเนี่ยเพิ่มความเทพขึ้นไปอีกสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับเรียกได้ว่าสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสอง ที่ผ่านมานี้นะครับจากสปอยที่หลุดมามันเป็นอะไรที่ดุเดือดสุดๆเลยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แฟนคลับวันพีชนั้นเนี่ยเฝ้ารอมาอย่างยาวนานกับการต่อสู้กันนะครับของพลเรือเอกคิสรุที่ปะทะกับลูฟี่นะครับคือง่ายๆแหละทุกคนนั้นอยากจะเห็นการล้างแค้นของลูฟี่นะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักทีแล้วแต่สิ่งหนึ่งละกันนะครับที่ถือว่าแย่งซีนเลยนะในตอนท้ายตอนนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบสอง การตื่นขึ้นของหุ่นยนต์โบราณนะครับที่เคยอยู่ในอาณาจักรที่มันเคยรุ่งเรืองสุดๆนะครับที่มันหลับไหลไปกว่าหลายร้อยปีด้วยเหตุผลที่มันตื่นขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับลูฟี่ใช้ร่างเกียร์ห้าของตนเองนะครับจึงทำให้หุ่นยนต์โบราณที่ตอนแรกเนี่ยจะเป็นเศษเหล็กชั่งกิโลขายไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตื่นขึ้นนะครับซึ่งไอสิ่งที่สำคัญเลยก็คือไอหุ่นยนต์โบราณเนี่ยมันไม่ธรรมดานะเพราะมันเคยร่วมในการต่อสู้นะครับกับช่วงเหตุการณ์เมื่อสมัยก่อนเลยนะครับช่วงหนึ่งร้อยปีที่ว่างเปล่าซึ่งในตอนนั้นเนี่ยหุ่นยนต์โบราณหรือว่าอาณาจักรโบราณเนี่ยเคยเกือบชนะฝั่งรัฐบาลโลกไปแล้วแต่ว่าเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปซะก่อนและมันเป็นผลพวงมาถึงทุกวันนี้ว่าทำไมการฝั่งรัฐบาลโลกนั้นถึงกลัวกลัวกลัวซะเหลือเกินสำหรับใครนะครับจะไปศึกษาเรื่องราวช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่านะครับเพราะแน่นอนหากคุณนั้นไปศึกษาเรื่องราวตรงนั้นเท่ากับว่านะครับอาจจะรู้ความลับบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะปลุกนะครับอาณาจักรโบราณขึ้นมาก็เป็นไปได้สำหรับวัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยใกล้ สามสิบ อย่างผมอยากได้เสื้อนุ่มใส่สบายเนื้อผ้าคอตตอนคุณภาพดีใส่แล้วไม่ย้วยลายเสื้อออกแบบเองไม่ซ้ำใครนะครับออกคอลเลกชันใหม่ทุกเดือนใครก็ใส่เท่แนะนำเลยสำหรับเสื้อนะครับของแบรนด์ Homeboy และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือสำหรับใครนะครับที่ติดตามช่องของผมอยู่อย่าง OverReview นั้นช็อปครบ สองพัน บาทลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงใส่โค้ดคำว่า HomeOver โดยส่วนนี้นะครับใช้ได้ในทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee และสามารถช็อปผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee Lazada หรือเว็บไซต์โดยตรงของ Homeboy โดยสามารถไปลองใส่เท่ๆได้เลยมีหน้าร้านถึง เจ็ด สาขาเลยด้วยกันก็สำหรับใครอยากจะเท่ก็แนะนำเลยสำหรับเสื้อผ้าแบรนด์ Homeboy โอเคครับเรามาต่อที่เรื่องราวของเรากันต่อดีกว่าสิ่งที่ต้องคุยอย่างแรกนะครับว่าทำไมการไอหุ่นยนต์โบราณเนี่ยเพิ่งมาตื่นขึ้นล่ะทั้งที่นะครับหากเราลองย้อนกลับไปตั้งแต่เข้าเกาะเอเคสนะครับครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ลูฟี่ใช้ร่างเกียร์ห้าในการต่อสู้บนเกาะนะครับเพราะก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปจำได้แน่นอนนะลูฟี่นั้นเพิ่งปะทะกับล็อบลุจิไปแล้วก็ลูฟี่ในตอนนั้นเนี่ยก็ใช้ร่างเกียร์ห้าในการต่อสู้เท่ากับว่าเงื่อนไขในการปลุกพลังละกันนะครับของหุ่นยนต์โบราณไม่น่าจะใช่นะครับที่ลูฟี่ใช้ร่างเกียร์ห้าเพียวๆแล้วล่ะน่าจะเป็นด้วยเหตุผลอื่นมากกว่าซึ่งเหตุผลที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่อาจารย์โอดานั้นก็แกก็ใบ้ไว้แล้วล่ะนะครับในตอนนี้นะครับเพราะว่าไอ้ที่หุ่นยนต์ตื่นขึ้นเนี่ยมันตื่นขึ้นนะครับเพราะเสียงหัวใจนะครับหรือว่าเสียงกลองนะครับของร่างนิกะของลูฟี่นั่นแหละซึ่งถามว่าเสียงกลองหรือเสียงหัวใจนี่มันจะดังเนี่ยขึ้นตอนไหนจริงๆเนี่ยมันดังตลอดเวลานะมันดังนะครับด้วยลูฟี่ร่างเกียร์ห้านี่แหละแต่เพียงแค่ว่านะครับความหนักความเบาความดังเนี่ยผมว่าอาจจะแตกต่างกันออกไป จึงทำให้จริงๆมันก็มี สอง เหตุผลและกันหลักๆนะที่น่าจะใช่นะครับว่าทำไมการหุ่นยนต์นี้ถึงถูกปลุกให้ตื่นขึ้นนะครับเหตุผลแรกเลยนะครับตอนลูฟี่เนี่ยที่เป็นร่างเกียร์ห้าแล้วก็จับคิสรุใช่ไหมพี่แกก็กลายเป็นตัวใหญ่ยักษ์เลยอันนั้นแหละผมว่าอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยเช่นกันพอร่างใหญ่ปั๊บเนี่ยอาจจะทำให้เสียงกลองเนี่ยของหัวใจของนิกานั้นอาจจะดังมากกว่าปกติก็ได้จึงทำให้ไอ้สัญญาณนี้เนี่ยอาจจะส่งไปถึงนะครับตัวหุ่นยนต์มากไปกว่าปกตินะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่หนึ่งนะก็คือร่างใหญ่นะคือยิ่งร่างใหญ่ก็อาจจะมีเสียงกลองที่มันดังมากยิ่งขึ้นคือเทียบก่อนหน้านี้ที่สู้กับล็อบลูจีเนี่ยลูฟี่ไม่ได้ใช้ร่างใหญ่ขนาดนี้นะหรือเหตุผลที่สองซึ่งเหตุผลนี้เนี่ยผมว่าอาจจะเข้าเขามากกว่ายิ่งลูฟี่นั้นบาดเจ็บมากเท่าใดหรืออยู่ในสภาวะใกล้ตายมากเท่าใดมันจะทำให้เสียงกลองนะครับหรือเสียงหัวใจของลูฟี่นั้นดังมากยิ่งขึ้นเท่านั้นและเมื่อดังยิ่งขึ้นนะครับจึงทำให้นะครับไอหุ่นยนต์นี้เนี่ยก็เลยถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยลูฟี่นะครับถูกคิสรุเนี่ยใช้ลูกเตะพลังควายของเฮียแกเนี่ยก็คือเตะกระเด็นไปไกลทะลุ barrier ไปสองชั้นเลยซึ่งลูฟี่นั้นก็เจ็บหนักนะครับเห็นได้จากสภาพพี่แกแบบเละมากๆเลยซึ่งอันนั้นอาจจะทำให้นะครับหัวใจของลูฟี่นั้นก็คือถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอาจจะอยู่สภาวะที่มันใกล้เคียงกับความตายหรือสภาวะที่มันเจ็บหนักนะครับเลยทำให้เสียงกลองนั้นดังมากยิ่งขึ้นเลยปลดล็อกนะครับหุ่นยนต์เนี่ยอันนี้ผมว่าก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามีความเป็นไปได้มากกว่ากรณีแรกเพราะว่ามันดูมีความเขามีความเข้าเหตุผลมากกว่าเมื่อลูฟี่ในร่างนิกะหรือว่าเกียร์ห้านี้เนี่ยอยู่สภาวะใกล้ตายสุดๆนะครับหรือบาดเจ็บหนักๆนะครับมันอาจจะทำให้นะครับหุ่นยนต์นี้สามารถตื่นขึ้นได้คือเอาที่แน่ๆเนี่ยเป้าหมายหลักๆเลยก็คือหุ่นยนต์มันตื่นขึ้นเป็นเพราะว่าไอหัวใจกลองของลูฟี่มันดังนั่นแหละซึ่งอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเลยเพราะว่ามันเป็นจุดที่อาจจะเป็นการเฉลยไปไกลๆเลยแหละครับว่าทำไมการฝั่งรัฐบาลโลกนั้นถึงขี้ขลาดขี้กลัวเหลือเกินนะครับกลัวเหลือเกินใครจะครอบครองพลังผลปีศาจนี้ก็เป็นเพราะว่าไอ้เงื่อนไขการปลดล็อกไอ้หุ่นยนต์นี้แหละเพราะหุ่นยนต์นี้เนี่ยเคยเกือบสร้างความบรรลัยนะครับให้กับฝั่งรัฐบาลโลกมาแล้วซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์จากอาณาจักรโบราณเท่านั้นนะอันนี้ยังไม่รวมถึงอาณาจักรโบราณด้วยคิดดูแล้วกันว่าถ้าหากลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นนะครับไปปลุกพลังขึ้นเนี่ยไอ้ตรงอาณาจักรโบราณจริงๆและอาณาจักรโบราณนั้นนะครับถูกปลดล็อกขึ้นมาเนี่ยคงเป็นอะไรที่มันน่ากลัวสุดๆเลยคงมีอาวุธต่างๆหรืออะไรต่างๆหรือเป็นความลับต่างๆเผลอๆนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับวันพีซอาจจะอยู่ในอาณาจักรโบราณนั้นก็เป็นไปได้นะครับจึงทำให้ในตอนนี้ลูฟี่ในฐานะสภาวะความเป็นเกียร์ห้าของเฮียแกและสามารถปลุกนะครับอาวุธอย่างนี้ได้นะครับและผู้เฒ่าเซตเทิลอยู่ตรงนั้นด้วยนะซึ่งผู้เฒ่าเซตเทิลนั้นอาจจะรู้เกี่ยวกับตำนานเรื่องนี้ก็เป็นไปได้จึงทำให้ความอันตรายของลูฟี่นั้นยิ่งเพิ่มพูนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับและทำให้นะครับฝั่งของผู้เฒ่าแซตเทิลนั้นก็น่าจะตระหนักรู้ได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าบรรลัยและล่ะพวกตรูนะครับเพราะในตอนนี้ลูฟี่นั้นนั้นทำให้พลังผลปีศาจนิกาตื่นขึ้นจนกลายเป็นเกียร์ห้าและปลุกนะครับหุ่นยนต์โบราณมาได้นะครับและที่สำคัญเลยก็คือไอคนที่อยู่ตรงนั้นด้วยมันมีด็อกเตอร์เวก้าพังด้วยซึ่งด็อกเตอร์เวก้าพังเป็นคนที่ฉลาดขนาดนั้นและเฮียแกเนี่ยก็พยายามจะสร้างไอเวก้าฟอร์สใช่ไหมซึ่งเวก้าฟอร์สที่เฮียแกสร้างเนี่ยก็มีต้นแบบมาจากหุ่นยนต์โบราณนั่นแหละมันก็เหมือนเป็นการสานความฝันของเฮียแก ที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์นะครับที่มันเจ๋งนะครับเทียบเท่ากับในอาณาจักรโบราณนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญเมื่อเวก้าพังเห็นแบบนี้แล้วอาจจะตีโจทย์บางสิ่งบางอย่างนะครับที่เป็นปริศนามากว่าร้อยปีเนี่ยให้พวกเราได้รับรู้ในจุดนี้ก็ได้นะครับจึงทำให้นะครับจุดนี้สำคัญแน่นอนสำหรับหุ่นยนต์โบราณที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นนะครับแน่นอนไม่ได้ปลุกขึ้นมาเพื่อเอาเท่อย่างเดียวมันต้องมีความสามารถความแข็งแกร่งแน่ๆนะครับเผลอๆถ้าเอาแบบเว่อร์ๆเลยนะหุ่นยนต์นี้นะครับสามารถประกอบร่างกายเป็นอาวุธให้กับลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าตัวใหญ่ได้มันคงเป็นอะไรที่มันเท่มากๆเลยที่เราจะได้เห็นนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องไปรอดูอีกทีแหละครับว่ามันจะมีอะไรพลิกแพลงไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ตัวแปรที่สำคัญนะครับในการหลบหนีครั้งนี้ผมว่าก็เป็นหุ่นยนต์โบราณแล้วล่ะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเวก้าฟอร์สจะเป็นตัวแปรที่สำคัญใช่ไหมในการโยนนะครับเรือเทาสั้นซันนี่หนีกองทัพเรือไปแต่ตอนนี้เวก้าฟอร์สไม่มีแล้วผมว่าก็เป็นหุ่นยนต์โบราณแล้วล่ะจะเป็นตัวหนึ่งละกันนะครับคงไม่ได้โยนหรอกไอ้ทางด้านของเรือเทาสั้นซันนี่นะแต่คงจะเป็นคนนะครับที่จัดการในกองเรือทั้งหลายที่มาสร้างความปั่นป่วนในตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมละกันว่าในตอนนี้เนี่ยบาเรียก็ถูกปลดล็อก password เป็นที่เรียบร้อยแล้วดรเวก้าพังนั้นทำการปลด barrier แล้วนะครับจึงทำให้มันสามารถหลบหนีได้ตลอดเวลาเลยในตอนนี้และเราคงได้เห็นประสิทธิภาพละกันนะครับของหุ่นยนต์โบราณนะครับที่โมนักโมหนานะครับว่ามันดีนักดีหนาเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันแน่และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเกาะต่อไปนะครับของกลุ่มหมวกฟางที่จะไปคืออาณาจักรเอลบาฟนะครับซึ่งเอลบาฟเนี่ยมันก็มีนะครับเกี่ยวกับบันทึกและการที่นักวิชาการนั้นเก็บไว้นะครับแล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ยโซโลก็รวบรวมไว้ที่นั่นนะครับผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยและโรบินที่อ่านนะครับไอโพเนกิฟได้อยู่แล้วใช่ไหมคงจะไปสืบเรื่องราวตรงนั้นต่อแน่นอนว่าทำไมการหุ่นยนต์โบราณนี้ถึงถูกปลุกให้ตื่นขึ้นนะครับด้วยฝีมือของลูฟี่ลูฟี่ในร่างนิกานั้นมีความเกี่ยวข้องอะไรนะครับกับหุ่นยนต์โบราณนี้นะครับและแน่นอนมันเป็นการเชื่อมโยงนะครับไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับว่าแชงค์นั้นสรุปแล้วตั้งใจจริงหรือเปล่าให้ลูฟี่กินพลังผลปีศาจนี้นะครับเพราะว่าในเมื่อนะครับพลังผลปีศาจนี้เนี่ยมันมีความสำคัญกับอาณาจักรโบราณขนาดนี้นะครับผมว่าถ้าเป็นขนาดนี้แล้วเนี่ยแชงค์เนี่ยเฮียแกก็น่าจะจงใจแล้วล่ะให้ลูฟี่นั้นได้กินนะครับก็คือฝากความหวังไว้ว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยสามารถทำได้หรือลูฟี่บังเอิญกินไปนะครับและที่แชงค์เนี่ยคิดว่าลูฟี่สามารถเป็นตัวความหวังได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเหตุผลนี้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นเพราะว่าไอพลังผลปีศาจนี้สามารถปลุกนะครับเมืองโบราณอาวุธโบราณหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงหนึ่งร้อยปีขึ้นมาได้และทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่านะครับลูฟี่นั้นจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์อะไรต่างๆได้อีกหรือเปล่ากับการใช้นะครับร่างเทพนิกะของตนเองในตอนนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยโดยส่วนตัวผมรู้สึกว้าวเหมือนกันนะที่ได้เห็นแหละครับว่าเฮ้ยในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย The Chosen One ละกันคนที่ถูกเลือกเนี่ยว่าไอคนคนนี้เนี่ยจะต้องแบบว่ามีความสำคัญต่อเรื่องสุดท้ายก็เป็นลูฟี่นะครับในร่างนิกาและเผลอๆอันนี้จะเป็นกุญแจที่สำคัญในการไล่ล่าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชของลูฟี่ก็เป็นไปได้ส่วนเนี่ยผมว่ามันแน่นอนในช่วงท้ายนะครับของวันพีชนะครับและทุกคนคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ